วันนี้เจเรช่างรู้มาบอกวิธีการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับประตูเบื้องต้น มี 3 วิธีที่สามารถทำได้ง่าย ๆ ที่บ้านเลย วิธีที่1นะคะ ให้เพื่อนๆไปดูที่บานพับก่อนเลย บานพับของประตูจะอยู่ที่ ประตูกับกำแพงอะที่มันอยู่ติดกันอะให้ไปดูที่ตรงนั้นก่อน แล้วมันจะมีบานพับเล็กๆ แล้วก็จะมีน็อตเล็ก ๆ อยู่ในบานพับ ให้เราอะไปดูว่าบานพับนั้นอะมันหลวมไหม แล้วเราก็ใช้ไขควงขันบานพับที่น็อตอะให้มันแน่นขึ้น ประตูมันจะปรับระดับให้มันแบบอยู่ในสภาพปกติได้ แบบที่ 2 คือประตูบางประตูอ่ะมันจะมีแบบลักษณะการบวมน้ำได้ด้วย มันก็เลยทำให้ประตูมันติดขัดเวลาเปิด มันบวมชื้นอะไรเงี้ย ไม้มันก็อาจจะบวมได้ ให้เราอ่ะเอากระดาษทรายอ่ะไปขัดตรงที่มันแบบติดกับกำแพงเงี้ย หรือติดกับพื้นอะไรเงี้ยไปขัดถูๆมานิดนึงอ่ะ อันเนี้ยก็คือช่วยได้ วิธีที่ 3 ก็คือไปดูที่ฝั่งที่เป็นลูกบิดกับตัวติดของกุญแจเนาะบางทีตรงนั้นมันอาจจะหลวม เราก็คือไปเช็คตรงนั้นได้ด้วยว่ามันหลวมไหมเราก็ไขเหมือนบานพับเลยไขให้แน่น มันก็จะช่วยทำให้ประตูกลับมาเหมือนเดิมได้ แต่ว่าปินแนะนำว่าถ้าสมมติเราเช็ค 3 อย่างนี้แล้ว แล้วมันอยู่ในสภาพปกติ แนะนำให้เรียกช่างจะดีกว่า เพราะแบบบางคนอะสมมติขันเข้าขันออกเดี๋ยวประตูมันล้มทับตัวเนาะบางประตูมันจะหนักเกินไปเนาะวันนี้ถ้าสมมติอยากให้ปินทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ปินไปแล้วบ๊ายบาย